สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบมาเจอกันอีกแล้วกับช่างอาร์อยู่กับรถนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะได้มาเปลี่ยนปั้มติ๊กติ๊กติ๊กนะครับของ yamahaฟินนะครับ มันเกิดจากการปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เราก็จะได้มาเปลี่ยนกันไปดูกันเลยครับว่าของใหม่มันเป็นยังไง ของใหม่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับ เราก็ได้เบิกมาเรียบร้อยนะครับ ของเก่ามันก็จะไม่มีกรองนะครับกรองคือกรองอะไร ไม่ใช่กรองชึ่งชึ่งชึ่งนะครับนี่คือกรองน้ำมันเบนซินนะครับเนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ เป็นกรองเดี๋ยวออกมาจากถุงให้ดูนะครับ มือผมเลยอยู่ผมก็เลยไม่อยากจับเนี่ยครับกรองมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราก็จะใส่ปั้มติ๊กไปดูกันครับ ว่าจะใส่ยังไงไป เราก็จะมาใส่กันเลยนะครับขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ ดูกัน ทีนี้เราก็จะมาใส่ฟังเสียงกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ มาฟังใกล้ๆเลยครับ เข้ามาใกล้ๆเลยครับ มา เราจะเปิดกุญแจนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เราเปิดกุญแจนะครับ ตอนนี้เปิดเปิดปิดเปิดปิดสัก3รอบครับ เราก็จะมาสตาร์ทนะครับ นี่ครับการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะติดนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ส่งงานลูกค้ากันแล้วนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย